ชีวิตเมียฝรั่ง ผู้ให้ผู้สร้าง ผู้ช่วยเหลือครอบครัว ผู้ดูแลลูกเต้ามาอย่างดี สุดท้ายต้องเดียวดาย ตุยในต่างแดน โดยไม่มีญาติพี่น้อง ต้องมาฝากคนอื่น ให้เอากระดูกกลับเมืองไทย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเศร้าเนาะ บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องเศร้ากับคนไทยในต่างแดน คนที่อยู่คนเดียว ลูกเต้าอยู่ในเมืองไทย ชีวิตทั้งชีวิตตลอด 20 30 40 ปีนะทำงานตรงนี้ เพื่อจุนเจือในเมืองไทยเพียงแค่ชีวิตเดียวของตัวเอง แต่ณสุดท้ายเกษียณแล้ว บางคนเอ่ยกลับไปอยู่เมืองไทยกับลูก ลูกกลับบอกว่าอยู่ก่อนแม่ หลานยังไม่จบเรียนนะ หนูก็ยังต้องส่งรถ แม่ช่วยหนูอีก2 ปี ทั้งทั้งที่แม่อายุเกษียณและแม่คนนั้นก็มีหัวอกที่ส่งเสียตลอดระยะเวลาอยู่ต่างแดน คำเห็นอกเห็นใจ หรือจะปฏิเสธลูกก็ไม่กล้า เอา้า ก็ต้องอยู่เพื่อแบกรับแม้ฮึดสุดท้ายของชีวิต ที่บอกว่าจะอยู่ถึงไหม จะอยู่รอดไหม เป็นมะเร็งในขั้นที่3แต่ต้องอยู่แล้วบอกตัวเองว่าสู้เพื่อลูกฮึดสุดท้ายของชีวิตนะ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีกสำหรับคนที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งตัวคนเดียวในต่างแดน มันจะแตกต่างกับคนที่มีครอบครัวในต่างแดนนะคะที่เราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้กับลูกเราเมืองไทยมีแต่พี่แต่น้อง หรือว่ามีแต่พ่อแต่แม่เนาะแต่ว่ารุ่นใหญ่วัย60-70แล้วเนี่ยแม่ก็ไม่อยู่แล้วก็เหลือแต่พี่น้องหรือลูกหลานที่เราหวังจะกลับไปพึ่งเขาไม่ได้เลย เพราะเราเป็นที่พึ่งของเขามาตลอดทั้งชีวิตหนึ่งเรากลัว ความกลัวอยู่ในหัวใจ เงินแค่นี้เราจะไปอยู่ได้ไหม ถ้าเราไม่ให้ใครนะ ความรู้สึกจะเจ็บปวดมากมายขนาดไหน สู้ดีอยู่ไกลๆนะ ไม่ให้เขาเห็นซะดีกว่า หลายคนพูดคำนี้เลยนะ ทรมานในหัวใจกับภาพและคำพูดเวลาได้คือดี แต่ถ้าไม่มีคำพูดประชดประชันไม่ว่าจากพี่จากน้อง หรือจากลูกสะใภ้หรือว่าหลานที่เราไม่ได้เลี้ยงมาด้วยตัวเอง แต่เงินเรานะตั้งแต่คลอดตั้งแต่แต่งเมียตั้งแต่ดูแลถึงแม้เรียนเขารู้เพียงแค่ว่าได้รับเงินจากผู้เป็นย่าหรือผู้เป็นที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งตลอดชีพของเขา แต่พอณสภาพร่างกายแย่ ลูกสาวคนไหนลูกคนไหนที่มีหัวใจนะคะอยากดึงแม่กลับไปดูแลโอ้ยสาธุบุญอยากให้เป็นแบบนั้นให้นึกถึงคุณค่ายามเขาหาเขาดิ้นรนเขาเสียสละชีวิตมาอยู่ในต่างแดนนะทำงานนะเพื่อผลักดันส่งดูแลลูกทางเมืองไทยเขายอมอดทุกสิ่งทุกอย่างหลายคนคิดว่าเมียฝรั่งไม่ว่าอยู่ในสถานะไหนก็คือสบาย เงินมีนะดูแลเมืองไทยได้ มีเหลือให้ตัวเองเยอะอยู่แล้วมันไม่จริง มันไม่จริงในภาพความเป็นจริงเมียฝรั่งทุกหลายๆคน เงินส่วนมากจะผลักดันไปหาลูกหาหลานหาพี่หาน้องทางเมืองไทยมากกว่าอยู่กับตัวเองอดเอาไม่เป็นไรตัวเรากินแค่นี้อยู่ได้แต่ว่าลูกหลานเราหาไม่ได้อย่างตัวเราให้เข้าไปส่งเข้าไปเสียเข้าไปจนทำให้เขาเสียคน เสียนิสัยเคยตัวไม่นึกถึงคุณค่าของคำว่าแม่ ผู้เสียสละทั้งชีวิต คำที่เจ็บที่สุดก็คือแม่จะกลับบ้านแล้วนะ แม่เกษียณแล้วนะแม่ไม่ค่อยสบายแม่อยากไปพักผ่อน อย่าพึ่งเลยแม่ นะเบรกหัวทิ่มเลยแม่ก็ปฏิเสธลูกไม่ได้ก็ต้องทน ทำงาน เพื่อเสริมในส่วนที่เคยทำแล้วชีวิต จะปล่อยวางได้เมื่อไหร่ คำพูดนี้เจ็บถึงใจยายจ๋าพี่ระบายกับหนูพี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน พี่ก็คง ช่วยเหลือตราบแค่ชีวิตของพี่ถ้าพี่ตุยไป พี่ก็คงไม่รับรู้อะไรแต่ณวันนี้ยังรับรู้ ว่าเขาเป็นยังไง และเราก็ปล่อยวางเขาไม่ได้จากหัวใจหัวอกคนเป็นแม่จะให้พี่ทำยังไงนะคะอันนี้จุกถึงใจ จุกถึงใจนะสุดท้ายทั้งป่วย สภาพวัยเกษียณนะ คนเราทำงานทั้งชีวิต ถ้าเราไม่แบ่งเก็บ save ส่วนหนึ่งไว้ save ตัวเองคิดถึงเพียงแค่ว่าอันนี้คือลูกเราช่วยเข้าไปพอแก่เฒ่าจะพึ่งพาอาศัยเขา นะไปอยู่กับเขาเขาก็ดูแลเอาว่าเขาคงไม่ทิ้งหรอกเพราะเราส่งเสียให้กับเขานี่คือความคิดประมาท ให้กับตัวเองมากๆนะความคิดนี้ไม่ผิด เนาะถ้าเราได้ตอบรับ หลังจากที่เราแก่เฒ่าเกษียณ ลูกนะคะดีเนาะศักยบุตรนะรับ ถ่ายทอดเขาเรียกว่ารับต่อยอดดูแลเราณสุดท้ายชีวิตไอสุดท้ายของชีวิตเรา ก็คือบุญของเราที่เราสร้างมานะคะแต่ ส่วนมากไอ้คนที่ได้จนเคยตัวเคยชิน โดยที่ เขาเรียกว่าอะไรมองเห็นแต่ตัวเองลำบากเพราะเคยได้รับ น้อยคนมากที่จะยื่นมือออกมาโอบรับ นะเอาแม่ ผู้ที่แก่เฒ่านะ กลับไปดูแล บอกเลยว่าโลกของความเป็นจริงของชีวิตเมียฝรั่งสู้ทั้งชีวิตสุดท้ายต้องตุยอยู่คนเดียวในต่างแดน สภาพบางทีกว่าเขาจะไปเห็นคนจะไปเห็นนะคะถ้าป่วยตุยอยู่เข้าโรงพยาบาลตุยในโรงพยาบาลยังโชคดีนะเพราะสภาพเราก็ยังอยู่ในสภาพสวยงามยังมีคนเห็นบางคนเนี่ยจะต้องมานอน นะบืนตะกืนตะกายไปหาประตูหาคน โทรไม่ได้ กว่าคนจะมาเห็นก็ในสภาพแข็งสภาพเน่าสภาพแย่อยู่ในห้องนะทุกคน พินิจพิจารณาเด้อนะครอบครัวทางเมืองไทย ลองไตร่ตรองแล้วคิดตามนะว่า ขณะนี้ไม่ว่าน้องหรือพี่หรือแม่ของท่านที่อายุณขณะนี้แล้วเขาไม่มีใครในต่างแดนผัวเขาก็เสียแล้วนะฮะ เงินเดือนเกษียณเขาก็ไม่ได้เยอะแต่เขายังจุนเจียส่งคุณได้เนี่ยคุณสกิดคิดเถอะใจเขานะวอนวอนนะอยากกลับไปอยู่บ้านอยากไปหาลูกเต้าอยากไปตุยอยู่กับครอบครัวของตัวเองแต่สุดท้ายต้องเลือกกัดฟันสู้จนตัวเองนะไม่รอด เนาะ น้ำตาสุดท้ายเขาจะทรมานขนาดไหน หัวใจเขาณใจจะขาด นะฮะไม่มีใครเหลียวแลไม่มีใครเห็นลมหายใจไม่ได้บอกลาใคร นะฮะ มันเศร้าขนาดไหนกับคนที่กำลังจะไป คุณมารู้ทีหลัง อ่ะตามเลยมีอะไรที่เหลือให้อีกยังมานึกถึงสิ่งที่จะได้ไถเขาทั้งชีวิต นะ ได้กับเขามาทั้งชีวิตของเขาพอสิ้นแล้วยังมาไต่ถาม นะฮะว่ามีอะไรแต่ของของเขามีบอกเลยมันก็กลับไปหาลูกเต้าอยู่แล้ว นะฮะในสิ่งที่เป็น แต่ตอนที่มีชีวิตอยู่รู้ทั้งรู้ว่าเขาเจ็บป่วย ไม่เอาเขาเนี่ยบอกเลยนะคุณบาปมาก จริงๆเนาะแล้วก็ต้องยอมรับว่า พี่เขาก็เก่งนะป้าๆแม่ๆเขาก็เก่งจนณถึงสุดท้ายของชีวิต สิ้นโดยที่ไม่มีใครในต่างแดนพี่น้องมันเป็นเรื่องเศร้านะพินิจพิจารณาเอาอย่าลืมส่งกำลังใจ และตอบแทนเขาบ้าง สำหรับคนไกล อย่างพวกเรานะทุกคนจริงๆเรื่องนี้เศร้าและมันก็เป็นมาตลอด ไม่ใช่เคสแรกนะ อ้าวอย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อแข็งแรงอยู่ นะทำงานหาเงินได้เซฟไหวก็ดูแลตัวเอง